นี่คือบริเวณทุ่งนาของบ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัด Sisaket นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูทำนานะครับ ข้าวก็เลยจะเขียวขจี ไปทั่วท้องทุ่งเลยนะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆหน่อยนะครับ ก็ แสงไม่ค่อยพอวิดีโออาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ นี่คือบริเวณ หนองนาเกลือของทุ่งนาบ้านดวนน้อยนะครับอำเภอราษีไศลจังหวัด Sisaket ข้าวจะสวยงามมากครับคุณผู้ชม นี่ครับข้าวสวยงามมากทีเดียวครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะเห็นว่าข้าวเขียวขจีแล้วก็สวยงามมากทีเดียวครับ นี่คือข้าวหอมมะลิ จากส่วนหนึ่งของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ที่บ้านดวนน้อยอำเภอราษีไศลจังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ข้าวงามทีเดียวครับ นี่ครับคุณผู้ชม